คือแอร์ต้องกลั้นใจใช้มีดกรีดแล้วบีบมันออกมาถึงมันจะหาย มีใครเคยเป็นอย่างนี้ไหมคะ เป็นก้อนแข็งๆใต้ผิวหนัง ลักษณะเหมือนหัวสิวแต่ว่าไม่มีหัว ตอนบีบก็บีบไม่ออก พอทิ้งไว้นานๆก็จะเป็นสีคล้ำ ต้องคลำดูถึงจะรู้สึกว่ามันมีก้อนอยู่ข้างใน มันจะเป็นตุ่มนูน บางเม็ดที่อยู่ตื้นหน่อยก็จะบีบออกมาได้ สิ่งที่บีบออกมาลักษณะคล้ายหัวสิว แล้วมันก็จะทิ้งรอยแผลเป็นไว้ เพราะว่ามันจะช้ำจากการบีบ คือแอร์ก็ไปอธิบายให้หมอฟังว่าหนูเคยเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าไม่เอาออกมันไม่หาย หมอก็จับจับคำๆที่ก้อน แล้วเขาก็จะสั่งยาผลัดเซลล์ผิวให้เราอีกเว้ย แล้วแอร์ก็บอกว่าแอร์ไม่เอายาผลัดเซลล์ผิว เพราะว่าเคยทำแล้วมันไม่หาย ต้องแบบขุดออก ต้องเจาะออกมาเท่านั้นถึงมันจะหาย อธิบายไปสักพักหนึ่งหมอก็เลยยอมทำให้ ใครที่มีก้อนใต้ผิวหนังแบบแอร์แล้วบีบไม่ออกก็ลองไปเลเซอร์ดูได้นะคะ แอร์ว่ามันหายเร็วกว่าทายา แต่ยังไงก็ตามแนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ว่าเป็นเหมือนที่แอร์เป็นหรือเปล่า จะได้รักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมคลิก